คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กันแบบสนุกสนานร้อนนิดๆนะคุณผู้ชมกับน้องปิงปิงดาวยั่วสาวแสนสวยขึ้นแท่นราชินีซะแล้วสำหรับบ้านเรานะคะเมื่อครู่นี้เราคุยกันไปแล้วเราก็ทราบว่าหนูกำลังเรียนด็อกเตอร์ก็ไม่ใช่ไก่กาอาลาเล่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาส่วนใหญ่นะคะคนบางคนนะคะอยู่ในวงสังคมแล้วก็มีอาชีพบางอาชีพขาดการศึกษาสังคมก็จะบอกว่าอ๋ออีนี่มันเรียนมาน้อยแต่งานนี้คงจะน่ากลัวนะคะเรียนมาสักขนาดนี้นะคะยังผ้าเหลือน้อยชิ้นเนี่ยสังคมก็ต้องรุมถามเธอกันใหญ่เลยนะคะตอนนี้ถามหน่อยนะคะเออออกงานบ่อยๆมีคนเขาทักไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าอกหนูมันใหญ่ขึ้นทุกคนเขาจับได้ตั้งแต่วันแรกๆมาไม่โตขนาดนี้แล้วอยู่ๆมันตู้มออกมาเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ ก็อยู่ดีก็ปอดบวมอะค่ะอาจารย์
ก็หนูขาประทานโทษนะคะหนูจับผมมาข้างหน้านิดหนึ่งได้ไหมคะจับมาข้างหน้าเลยค่ะโอเคมารวบไปข้างหน้าก่อนสองสองปอยได้ไหมคะรวบไปข้างหน้าเอามานี่ค่ะรวมไว้เอามารวมไว้ตรงนี้แล้วหนูเอียงด้านข้างนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อไม่รู้
คุณพระคุณเจ้าล้นไปข้างหลังเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะหนูทำไมมันมากหนูเสริมหรือเปล่าคะพูดกันตรงๆอย่าปิดกันเลย
อ๋ออาจารย์อยู่ดีๆหนูไปปอดบวมอยู่โรงพยาบาล อยู่แค่คืนเดียวอยู่ดีมันใหญ่ขึ้นมาเลยหนูก็งงเหมือนกันนะอาจารย์
ปอดบวมไปนอนบางมด
ใช่ ใช่ค่ะนอนอยู่คืนนึงค่ะอาจารย์
ไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วได้ใส่เต้าฟรีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อุยตายคุณพระคุณเจ้าก็เลยทำซะสุดฤทธิ์สุดเด็ดขอโทษนะคะอย่าหาว่าอาจารย์ถามอะไรลามกเลยทำไมหนูต้องไปใส่ของเก่ามันเล็กเหรอคะ
ค่ะ ของเก่าก็แค่สามเอ็ดสามสองเองค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้มันเท่าไหร่ล่ะ
อืม เท่าไหร่ดีอะอาจารย์วัดไหม
ฉันจะรู้เหรอมันไม่ใช่นมของฉันมาถามฉันได้ยังไงล่ะยะ
ต้องลองวัดดูอาจารย์หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนาะพิสูจน์เลยไหม
ของหนูประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนใส่วัดมีมะ
น่าจะประมาณสามหกนะอาจารย์
เดี๋ยวก่อน อ่ะนี่ด้านนี้นิ้วนะยะ
จะ
ด้านนี้เซนอ่ะลองวัดสิ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
เธอต้องยืน อ่ะแล้วไปล้วงทำไมล่ะ
ก็จัดระเบียบสังคมก่อนค่ะอาจารย์
เอาจริงเหรอ
นิดหน่อย
อ๋อก่อนวัดต้องจัดเหรอคะไม่งั้นมันจะแผลบไปข้างๆเหรอคะแสดงว่ามันหนักจนมันไร้ทิศทางหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันจะออกมา มันแน่นอกประมาณนั้นนะอาจารย์
จริงเหรอโอ้โหไม่ค่อยจะภูมิใจกับเต้าตัวเองเลยนะคะ สามสิบหกจริงๆด้วยแม่เจ้าก็ใหญ่อยู่นะ โอ้โหทำไมต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะตายตาย
กำลังเพลินนะอาจารย์
วัดก็ยังมีเพลินนะคะตายตายสามสิบหกนิ้วเลยเหรอคะหนูถามจริงๆเถอะค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะบางคนเขาก็มีปมด้อยกับการที่มีหน้าอกเล็กนะคะถามจริงๆเถอะอันนี้ถามแบบอยากรู้มากหนักไหม
ค่ะ ค่ะ ก็หนักนะอาจารย์หนักไหมอะอย่างเงี้ยมันน่าจะหนักอยู่นะ
จะรู้ไหมล่ะมาถามว่าหนักไหมอ่ะต้องหนักใช่ไหม
อาจารย์ต้องลองไปทำดูจะได้รู้ว่าหนักไหม
ไม่ฉันไม่ทำหรอกไม่มีความจำเป็นค่ะฉันเลยเวลาให้นมลูกมานานแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะหนูขาทำอย่างนี้แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งหนูมีครอบครัวหนูมีลูกมีเต้าหนูจะให้นมลูกได้เหรอ
ให้ได้ค่ะมันมันมันอยู่ท่อให้นมมันคนละอันกันค่ะ ใช่
อ๋อหนูก็ศึกษาทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะอาจารย์ถามหนูหน่อยสิคะหนูไปทำหน้าอกหน้าใจมาขนาดนี้แล้วหนูก็ยอมรับกับสังคมว่าอ๋อไปทำค่ะเป็นพรีเซนเตอร์โรงพยาบาลค่ะอย่างนั้นอย่างนี้หน้าตาชื่นละรื่นเลยนะคะหนูไม่กลัวคนเขาไม่ให้งานทำเหรอพวกนมปลอมค่ะ
ศึกษามาแล้วค่ะ ก็ อาจารย์มีใครนมจริงแล้วใหญ่ขนาดนี้บ้างอาจารย์ list รายชื่อให้หนูหน่อย
เออ จริงนะ จริงค่ะแต่พอใหญ่เสร็จแล้วมันก็สวยได้ขนาดนี้เงินทองก็ไหลมาเทมาออกงานออกการตั้งแต่ใส่นมมานี่เฮงมากไหมคะ
เฮงค่ะเฮงเฮงรวยรวยมากเลยค่ะอาจารย์
หรอคะ โอ้ตายละเวลาตอนที่หนูจะทำนี่หนูต้องเอาซิลิโคนไปให้หมอให้พระอาจารย์เจิมก่อนไหมคะ
ไม่เจิมเลยค่ะหมอที่โรงพยาบาลนี่เจิมเรียบร้อยเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเสร็จวันรุ่งขึ้นงานเข้าเลยเหรอคะ
ปุ้มอย่างนี้เลยค่ะ
เหรอคะ
งานเข้าตั้งแต่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ตัดใหม่อะค่ะอาจารย์
โอ้โหพอรู้ว่าใหญ่ปุ๊บมีงานเลย
ใช่ค่ะ
เหรอคะแล้วค่าตัวหนูเพิ่มไหมคะ
ก็เพิ่มค่ะอาจารย์
เพราะว่าหนูต้องไปลงทุนทำนมมาใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องบวกค่าค่านมไปด้วยอะไรเงี้ยไม่แต่ว่าตอนที่ไปลงทุนเนี่ยหนูหนูได้ฟรีนะคะเพราะหนูไปเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ๋อ แต่ต้องค่าคิดแล้วเป็นตัวเงินก็หลายบาทอยู่เออทำไมคะแล้วหนูบวกค่าตัวลงไปยังไงคะเพิ่มครั้งละหลายหมื่นไหมคะอันนี้เราคุยกันส่วนตัว
หลายบาท ก็โอ้อาจารย์พูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่มีคนกล้าจ้างหนูนะคะ
เหรอคะ
ใช่
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้หนูออกค่างานทีหนึ่งก็เป็นแสนเหรอคะ
โอ้โหสาธุเลยค่ะอาจารย์
ไม่ถึงแสนก็รับใช่ไหมคะแต่ขอคุยอะขอคุยนะคะคุณผู้ชมคะต้องหลังไมค์นะคะตอนนี้ไม่สมควรที่จะพูดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราไม่พูดเรื่องราคาตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะมีใครติดต่องานมาจะแบบเออนิดนึง
เอ อ ค่ะแต่มีคนเขาก็เมาส์กันอีกนะเธอยายปิงก็บอกว่าอ๋อเที่ยวนี้นะดูท่าทางใกล้จะแก่มากก็เลยไปใส่นมเข้าไปจะมาทวงบัลลังก์สาวเซ็กซี่คืนเพราะมีความรู้สึกว่าระยะหลังๆเซ็กเริ่มเสื่อม
ก็ยังไม่มีใครเคยลองนะอาจารย์ว่าเซ็กเริ่มเสื่อมหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาประมาณว่าเธอยั่วยวนผู้ชายไม่ค่อยขึ้นเธอก็เลยไปเสริมนม
โอ้ยอาจารย์
พูดง่ายๆไปติดอาวุธ
โอ้ยก็นิดนึงอ่ะอาจารย์จริงๆแล้วคนเรามันก็แก่ลงทุกวันเนาะแต่ความเซ็กซี่มันสามารถเพิ่มขึ้นได้
แล้วถ้าเกิดวันข้างหน้างานเธอลดอีกเธอต้องไปขยายใหญ่อีกใหญ่อีกเที่ยวนี้นมไม่ตกมาทับหัวแม่เท้าเลยนะคะหนักขนาดนั้นน่ะ
เอาเท่านี้พอแล้วค่ะอาจารย์แต่คงความเด้งดึงเด้งดึงไว้ละกัน
อาค่ะคงความเด้งดึงเด้งดึงหนูขาคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยค่ะเป็นคนสนุกสนานเป็นคนเปิดเผยเป็นคนซื่อๆถ้าใครได้รู้จักน้องปิงนะคะคุณผู้ชมเราจะรู้ว่าเธอเป็นคนน่ารักใครให้ทำงานอะไรก็ทำในวงการเธอไม่คิดมากเลยนะคะแก้ผ้าก็แก้ถ่ายแบบก็ถ่ายเธอก็ไม่ได้ทำตัวแบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวพูดง่ายๆชม
ชมใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
พูดง่ายๆเธอก็ไม่ได้สัมสอนให้คนในวงการบันเทิงเข้ามาพูดกัน
อันนี้ก็ชมอีกแล้วใช่ไหมคะค่ะ
เธอไม่มี ชมไม่ด่าเขาถ้าด่าฉันจะบอกว่าฉันด่าเธอนะคะ
<laughs> โอเค
น้องปิงคะแต่คนก็ก็เมาส์มอยกันว่าหนูอะ
ค่ะ
ประมาณว่าซื้อได้อันเนี้ยมันดูน่ากลัวค่ะปิงหนูคิดยังไงคะหนังสือก็เรียนพ่อแม่เราก็มีงานการเราก็มีเลี้ยงตัวได้แต่คนเขาเมาส์มอยกันว่ามีเงินเธอก็ซื้อได้ทันทีคนอย่างปิงปิงคิดยังไงคะกับคำพูดแบบนี้ค่ะ
จริงๆแบบอันนี้แอบดราม่านิดนึง <laughs> จริงๆโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องแอบดราม่าได้เลยเขาว่าแกจริงๆแกเสียหายค่ะงานนี้
ค่ะก็ด้วยความที่เซ็กซี่เนี่ยแหละคนก็จะคิดว่าเออซื้อได้นู่นนี่นั่นมีคนมาแบบเออติดต่อมาทางเพื่อนว่าแบบเออเนี่ยไปทานข้าวกันไหมจะให้กระเป๋าแอร์มง Hermès อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออแล้วทำไมเธอมีเพื่อนแต่ละคนมันถึงได้รักแกมากแล้วก็ทำอะไรยำตำบอลใส่แกอย่างนั้นล่ะ
มันมันก็ไม่เชิงคืออาจจะเป็นช่างแต่งหน้าเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยที่ที่หนูเรียกใช้เขาประจำเขาก็มีคนแบบเหมือนถามเขามาอะไรประมาณนี้เขาก็ลองมาเย็บเย็บอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อให้กระเป๋าใบหนึ่ง
อืม อะไรอย่างนั้น
ชวนไปกินข้าว
ชวนไปกินข้าวหนูก็เอ๊ะแค่กินข้าวนี่กระเป๋าใบหนึ่งเลยเหรอหรืออะไรยังไงอาจจะมี
มันจะอาจจะเป็น Hermes ก๊อป A ก็ได้แกอาจจะใบละไม่กี่ตังค์ก็ได้ถามจริงๆสูงสุดที่เขาเสนอค่าตัวให้แกเท่าไหร่
นั่นนะสิ ก็ หมายถึงชวนไปทานข้าวเนี่ยเหรอคะ
เออฉันจะจะจะฉันจะไม่รู้จะทานข้าวหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ฉันรู้ว่ามีคนมาเสนอขอซื้อเธอ
ก็หกแสนหกหลักหกไม่ใช่หกแสนหกหลักหกหลัก
หน่วยสิบร้อย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเป็นแสนเหรอคะโอ้โหทำไมไม่เอาล่ะแวบแวบก็เสร็จแล้วเสียวด้วย
อืม <laughs> เอางั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ก็ไม่รู้ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละฉันก็ต้องถามว่าคนจำนวน
หนูว่าทำงานดีกว่าไหมอาจารย์
หนูก็ไม่หนูค่ะอาจารย์ถามหนูหน่อยความรู้สึกของหนูหนูคิดและหนูประเมินตัวเองไหมคะทำไมผู้ชายเขาถึงคิดว่าเราขายได้
ค่ะ ก็ด้วยความที่มาทางเซ็กซี่คนเขาไม่รู้หรอกว่าเราเรียนหนังสือหรือเปล่าครอบครัวเราเป็นยังไงแต่ภาพที่ออกไปคือเซ็กซี่สังคมไทยก็จะคิดว่าผู้หญิงที่ถอดเนี่ยก็มันก็คงซื้อได้อะไรประมาณนี้
แล้วหนูไม่รู้สึกเสียใจหรืออะไรเลยคะหนูก็ยังยิ้มระรื่นนั่งเฉยไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้เลยเหรอไม่อับไม่อายไม่นอยมั้งหรือไงยะ
มีนอยบ้างนิดหน่อยค่ะจริงๆนอยนะคะแบบว่าเออแบบคนที่เข้ามาเนี่ยจะคิดว่าเราเซ็กซี่ซื้อได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วแบบเราอยากบอกให้เขารู้อะว่าอันนั้นมันคือการแสดงส่วนชีวิตส่วนตัวเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หนูขาอาจารย์ถามหนูตรงๆพ่อแม่หนูเขาว่าอะไรไหมคะที่หนูไปทำมาสะตุ้มตามขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆจริงๆพ่อแม่ก็ไม่เขาไม่ว่านะถ้าเราแบบ healthy คือทำมาแล้วสุขภาพดีอะไรประมาณเนี้ยไม่มีผลกระทบกับร่างกายก็โอเคค่ะ
ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่หนูกับคนที่บ้านรวมถึงญาติพี่น้องหนูเขาว่าอะไรไหมคะที่หนูทำงานแบบนี้ค่ะมีผ้าน้อยชิ้นบ้างแล้วก็ถ่ายวูบวูบหวาหวาอะไรเงี้ยจนดูกระทั่งว่าหนูเล่นบทอื่นไม่ได้นอกจากอีงานแบบนี้เท่านั้นแหละ
อ๋อหนูเล่นบทอื่นได้นะคะอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่เกิดมาจากเซ็กซี่แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเราเนี่ยถึงอ่ายังไงบ้างถึงถึงจุดไหนได้บ้างหมายความว่าเราเซ็กซี่ขนาดไหนแต่เขาก็จะ happy มากกว่าถ้าเราเซ็กซี่น้อยลง
อืมแต่หนูก็ทำงานตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ถามหนูนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
หนูเนี่ยเป็นคนงานคืองานศักดิ์ศรีก็คือศักดิ์ศรีนะคะ
ค่ะ
แต่อาจารย์อยากจะถามนิดหนึ่งผู้ชายที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของหนูเนี่ยนะคะเขาเขามองหนูเป็นในแง่ลบแง่ลบอย่างเงี้ยหนูจะคิดยังไงถ้าเกิดวันนี้จะมีผู้ชายเดินผ่านไปผ่านมาในชีวิตเขาก็จะมองหนูติดภาพว่าลบอะค่ะ
ติดภาพลบใช่ไหมว่าว่ามาจากเซ็กซี่อะไรเงี้ยขายหรือเปล่า
เออขายมั้ง เออขายมั้งแก้ผ้าว่ะเออดูราคาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหนูจะคิดยังไงล่ะ
คือเท่าเท่าที่หนูพูดได้เลยนะวงการบันเทิงเนี่ยยังไม่เคยมีใครได้กินหนูเลยแล้วก็นอกวงการบันเทิงเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะซื้อหนูได้เลยนะคะ
ตกลงที่ผ่านมาหนูยังไม่เคยโดนอะไรเลยเหรอคะ
อันนั้นขอหลังไมค์ได้ไหมอาจารย์อาจจะมีบ้างกับคนที่เราคบกันแต่ว่าหมายถึงกับคนอื่นๆที่ไม่ได้คบกันอะไรประมาณนี้คือเงินซื้อไม่ได้ค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด